หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ใจเย็นลูก
หนูเชื่อเมียแต่ไม่เชื่อพ่อเหรอลูก
ก็เห็นกันอยู่ว่าคุณพ่อไม่ชอบบีมแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆนะครับ
น้องดาววีคิดสมาย
ฉันจะฝังแกไว้ที่นี่แหละรักนักรักหนาไม่ใช่เหรอ แทนที่จะโอนมรดกให้มันจบจบ นี่อะไรกักไว้อยู่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง ลูกสาวเป็นไงบ้างลุง
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ
เอาเป็นค่าใช้จ่ายนะลุง รับไปสิครับ
ขอบคุณครับท่าน
เอาไปสิหรือจะไม่เอา อย่าเยอะนะอย่าเยอะ
ให้มันน้อยๆหน่อยสิพ่อ
เบาๆสิลูก
ลำบากใครเนี่ย
บีม รอแม่ด้วย
คุณแม่มาพอดีเลยช่วยหนูเข็นหน่อยค่ะ
ก็ได้ลูก โอ้ย
โอ๊ย หนูเข็นไม่ไหวแล้วค่ะคุณพ่อถ้าคุณพ่ออยากชมวิวต่อเดินเองเถอะค่ะ
บีม แล้วพ่อเดินเองได้ที่ไหนล่ะลูก
นี่ ตาเสิร์ชหนูบีมเขาเป็นลูกสะใภ้นะไม่ใช่ขี้ข้า
แต่ลูกสะใภ้ก็มีหน้าที่ต้องดูแลพ่อสามีนะครับคุณจุ๋ม
โหยคุณพ่อทำอย่างกับหนูไม่รู้ว่าคุณพ่อเกลียดขี้หน้าหนูจะตายทีนี้ทำมาเป็นดูแลพ่อสามีแหวะจะอ้วก
ก็ได้ พ่อไม่ชมวิวแล้วพาพ่อขึ้นบ้านพ่อจะไปกินยา
พ่อ หนูเข็นมาตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหน้ารีสอร์ทพ่อคิดว่ามันง่ายเหรอ
บีมเจ้ามิวมันก็จ้างหนูเป็นรายเดือนไม่ใช่เหรอให้ดูแลพ่อแล้วหนูจะบ่นทำไม
พ่อ จะเอาแบบนี้เหรอ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม อ๋ออยากเห็นหนูร้ายได้แต่ถ้าหนูร้ายก็อย่าไปฟ้องพี่มิวก็แล้วกันคุณแม่คะช่วยหนูเข็นหน่อยค่ะ
ไปลูก
บีมจะทำอะไรพ่อลูกบีม
เข็นไปเลยเข็นไป
บีม
บีมเรียบร้อยแล้วลูก
โอเคค่ะคุณแม่
บีมปล่อยพ่อนะลูกจะทำอะไรอ่ะพ่อเข็นตัวเองไปได้ลูกปล่อยพ่อ
แหมทีนี้แหละทำเป็นร้อง บีม let's go ลูก
บีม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 
ท่านครับ
บีม บีมปล่อยพ่อไปลูกบีม
หยุดนั่นแกจะทำอะไร
ผมจะไปช่วยท่านครับ
ไม่ต้องนั่นมันเป็นเรื่องพ่อผัวกับลูกสะใภ้แกเป็นคนนอกไม่ต้องยุ่งเดี๋ยว
โถท่านครับ
คุณแม่คะ หนูทำตัวไม่ถูกค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็น
คุณแม่ไปอยู่กับหนูข้างนอกไหมคะ
โถบีมลูกแม่
มิว นี่หนูหาว่าพ่อโกหกเหรอลูก หนูเชื่อเมียแต่ไม่เชื่อพ่อเหรอลูก
คุณพ่อครับก็เห็นกันอยู่ว่าคุณพ่อไม่ชอบบีม มีอย่างที่ไหนให้เมียผมเข็นคุณพ่อไปหน้ารีสอร์ทแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆนะครับ
ถ้าแกเชื่อเมียแกขนาดนี้ พ่อก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมิว
คุณแม่คะ คุณแม่ว่าพี่มิ้วเขาจะคุยกับคุณพ่อเขารู้เรื่องไหมคะ
บีม
พี่มิ้ว
คุณพ่อก็ฝากขอโทษมานะ เดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกฝากบีมดูแลคุณพ่อด้วยนะ
พี่มิ้ว นี่มันมืดแล้วนะ พี่มิ้วจะไปไหน
พี่ไปธุระแป๊บเดียวเดี๋ยวมาไปนะเดี๋ยวพี่รีบกลับ
พี่มิ้ว เดี๋ยวก่อน พี่มิ้ว
ดึกดึกดื่นดื่นแทนที่จะนอนก็เป็นภาระเราอีก
คุณแม่คะคุณแม่ นั่นคุณพ่อพี่มิ้วนี่คะ คุณแม่
บีมจะไปไหน
หนูจะไปช่วยเขาค่ะ
จะบ้าเหรอจะไปช่วยเขาทำไมเราต้องการฮุบรีสอร์ทอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออ จริงด้วยค่ะคุณแม่ หนูลืมไปเลย แบบนี้โอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทก็ใกล้แล้วนะสิคะ
ก็ใกล้แล้วนะสิลูก ตกแล้วบีมตกไปแล้วอยู่ข้างแม่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวเมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยขอความช่วยเหลือแล้วเหรอ
ไปดีมาดีนะคะคุณพ่อ ไม่ต้องห่วงเรื่องรีสอร์ทนะคะเดี๋ยวหนูจะยึดอุ๊ยเดี๋ยวหนูจะดูแลให้
คุณพ่อ
บีมไปช่วยเร็ว
คุณพ่อคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
นี่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะลูกสะใภ้อุตส่าห์จะพยุงขึ้น
ไม่จำเป็นฉันช่วยเหลือตัวเองได้
นี่คุณพ่อไม่ได้พิการเหรอคะ
เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้พิการแล้ว
แล้วทำแบบนี้เพื่ออะไรคะ
ฉันแค่ต้องการพิสูจน์ให้ลูกชายฉันเห็นว่าฉันไม่ได้โกหก
คุณพ่อครับถ้าเมียผมอยู่ที่นี่ไม่ได้ผมก็ไม่อยู่เหมือนกันครับ
มิว
พี่มิว บีมไปเก็บของรออยู่ที่ห้องนะ ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูกไป
บีมรอด้วย
มิวเดี๋ยวพ่อมีเรื่องจะคุยด้วย
มันก็เรื่องเดิมๆผมไม่ได้ต้องการรีสอร์ทของคุณพ่อจำไว้ด้วย
แกไม่ได้ต้องการรีสอร์ทของพ่อพ่อรู้แต่สองคนแม่ลูกนั้นเขาต้องการรีสอร์ทของพ่อ
คุณพ่อ นี่คุณพ่อหายแล้วเหรอครับ
พ่อหายได้สักระยะแล้วล่ะลูก
แล้วทำไมคุณพ่อยังนั่งรถเข็นอยู่ล่ะครับ
พ่อแค่หาทางพิสูจน์ว่าพ่อไม่ได้ปักปำเมียแก แกคอยดูก็แล้วกันนะว่าพ่อโกหกหรือว่าแกหลงเมีย
คุณแม่
บีมจะไปไหน
หนูจะไปช่วยเขาค่ะ
จะบ้าเหรอจะไปช่วยเขาทำไมเราต้องการฮุบรีสอร์ทอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออจริงด้วยค่ะคุณแม่หนูลืมไปเลย แบบนี้โอกาสที่เราจะได้เป็นเจ้าของรีสอร์ทก็ใกล้แล้วนะสิคะ
ก็ใกล้แล้วนะสิลูก ตกแล้วบีมตกไปแล้วอยู่ข้างแม่
ที่แท้ก็เป็นอย่างที่คุณพ่อพูดจริงๆด้วย
ขอโทษค่ะพวกเราขอโทษค่ะพี่มิว พี่มิวฟังบีก่อนมันแค่เป็นเรื่องเข้าใจผิด
ออกไป ผู้หญิงที่โลภมากอย่างพวกเธอไม่สมควรจะมายืนอยู่ตรงหน้าฉันออกไปออกไปเดี๋ยวนี้
พี่มิว คุณแม่ มิวทำไมใจดำกับพวกเราอย่างนี้ ให้โอกาสพวกเราหน่อยสิลูกเรื่องความรักของเราแล้วเหรอ
ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำกันซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
พวกเธอนี่ไม่ต่างกันเลยนะทะเยอทะยาน อีกคนส่วนที่เหลือก็พวกคนงานก่อสร้างชีวิตลันทด
ร้านนี้เขารับเธอเข้ามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงนะ
งั้นแกก็เอาน้ำไปล้างปากก่อนก็แล้วกัน ฉันไม่จ่ายพวกเธอมีปัญหาอะไรไหม
ผู้จัดการคะ พวกเราหาเช้ากินค่ำนะคะ อย่าทำแบบนี้กับพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ งวดสุดท้ายนี้พวกเราก็ออกเงินไปก่อนแล้ว ส่วนเพิ่มเติมของโครงสร้างร้านที่คุณสั่งแก้ไป พวกเราก็ทำเกือบจะเสร็จแล้ว คุณจะมาลอยแพแบบนี้ได้ยังไงคะ สงสารพวกเราเถอะค่ะ
สงสารเหรอสงสารแกแล้วฉันได้อะไร ช่วยไม่ได้นะใครใช้ให้พวกแกมาทำสัญญาใจกับฉันล่ะ <laughs> ในเมื่อไม่มีหลักฐานอะไรว่าฉันต้องจ่าย ฉันก็ไม่จ่าย
ฉันจะบอกเจ้าของร้านว่าผู้จัดการคนใหม่โกงพวกเรา
แกคิดว่าระดับเจ้าของร้านอาหารหรูจะลดตัวลงมาเสวนากับคนงานไม่มีอันจะกินอย่างพวกแกเหรอ ฝันไปเถอะ
พูดแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ พวกเราทำงานให้คุณนะคะ
ทำไมป้า ฉันจะพูดป้าจะทำไม อย่าคิดนะว่าแก่กว่าแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไร
นี่คุณเป็นถึงผู้จัดการทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ ไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
ฉันทำได้มากกว่านี้อีกเข้ามาสิฉันจะตบให้กัดใส่งานไม่ถูกเลย
เข้ามาสิ
พอลูกพอพอ ไปกันเถอะลูก พูดกับคนเห็นแก่ตัวไปก็เท่านั้นแหละ
พวกเธอออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปลูกไป
แต่แม่คะ
ไปเถอะนะไป ไป
แม่เขาไม่จ่ายเงินให้เราขนาดนี้ทำไมเรายังต้องทำงานให้เขาอยู่ล่ะคะ
เราทำมาขนาดนี้แล้วปล่อยทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์ลูกสู้ทำทำไปแล้วค่อยหาโอกาสคุยกับเจ้าของร้านก็ได้
ค่ะ
เอามาช่วยแม่ยกตรงนี้หน่อยลูก
ขอโทษนะคะ นี่ใช่ร้านอาหาร Lovely Family หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ น้ำฝน ใช่น้ำฝนหรือเปล่า
อืม ลูกหมู ลูกหมูเหรอ
ใช่ฉันเองไม่ได้เจอกันนานเลย
นั่นน่ะสิ10 กว่าปีได้แล้วมั้งเนี่ย
แล้วนี่เธอวิ่งวินอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ ฉันเพิ่งย้ายมาน่ะ แล้วเธอล่ะ
อืมฉันกับแม่มารับเหมาก่อสร้างที่นี่น่ะแม่จำน้ำฝนได้ไหมจ๊ะ
จำได้จ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
นี่ลูกหมู เราเข้าไปคุยในร้านอาหารกันไหม
เออ จะดีเหรอร้านนี้มันแพงมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก วันเนี้ยฉันวิ่งได้หลายรอบ เดี๋ยวฉันเลี้ยง เธอนะ นานๆเจอกันที
ก็ได้
โหยอาหารน่ากินมากเลยลูก
จริงด้วยจ้ะแม่แม่ดูสิมีเนื้อปูด้วย
อืมร้านนี้ดีจริงๆเลยเนาะ
จะดูแต่หน้าตาไม่ได้หรอกนะ ลูกหมู แม่จุ๋มต้องชิมด้วย
อืมถ้าอย่างนั้นฉันชิมนะไม่เอาสิ
แหม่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  ขนาดฉันยังไม่จ่ายค่าแรงยังมีหน้ามากินอาหารในร้านนี้อีกเหรอ น่าสมเพช
ใครเหรอลูกหมู
ผู้จัดการร้านคนใหม่ที่นี่น่ะ
แล้วทำไมเขาต้องมาว่าเธอแบบนี้ล่ะ
ก็เขาไม่ยอมจ่ายค่าแรงพวกเราไง
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มองอะไรไม่ทราบยะยีวินมอเตอร์ไซค์ หน้าฉันเหมือนแม่เธอเหรอ
เออเปล่าค่ะ
ดี เอ้ย มากันตั้ง3 คนแต่สั่งอาหารคนละจาน ฉันกล้าเหรอ พวกเธอนี่ไม่ต่างกันเลยนะทะเยอทะยาน อีกคนเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์รายได้ไม่พอยาไส้ ส่วนที่เหลือก็พวกคนงานก่อสร้างชีวิตลันทด มากินอาหารที่นี่คงหวังอยากสร้างโปรไฟล์ดีๆเลยสิ
ทำไมคะ คนขับวินมอเตอร์ไซค์หรือคนงานก่อสร้างเขาก็คือลูกค้า จะสั่งอาหารแค่อย่างเดียว หรือสั่งแค่น้ำเปล่า มันก็สิทธิ์ของเขา คุณไปยุ่งอะไรด้วย
น้ำฝนใจเย็นๆลูก
ร้านนี้เขารับเธอเข้ามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงนะ ไม่มีคุณสมบัติเหมาะกับตำแหน่งนี้เลยจริงๆ
นี่เธอมันจะมากเกิ ไปแล้วนะกล้าพูดจาดูถูกฉันเหรอ งั้นแกก็เอาน้ำไปล้างปากหน่อยก็แล้วกัน เป็นไงล่ะเลิกปากดีแล้วยัง
เกิดอะไรขึ้นคะคุณบีม
ไม่มีอะไรค่ะคุณออมพอดีบีมทำน้ำหกนะคะ ขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้า
อ๋อค่ะ เอ้า คุณน้ำฝน จะเข้ามาร้านทำไมไม่บอกออมก่อนล่ะคะ
ฉันพาเพื่อนมากินอาหารน่ะ แต่เกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นก่อน
ใครเหรอคะคุณออม คุณออมรู้จักด้วยเหรอคะ
อ๋อ ลืมแนะนำเลยค่ะ นี่คุณน้ำฝน เป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
ฮะ เจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ แล้วทำไมคุณน้ำฝนถึงใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์ล่ะคะ
ไปกันเถอะลูกเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงนะแม่ หนูจะหาทางติดต่อเจ้าของร้านนี้ให้ได้
จ้าลูก
เฮ้ย นั่นมันลูกหมูนี่ ทำงานอยู่ไซต์งานร้านเราเหรอเนี่ย บังเอิญจัง เอ๊ะแต่ทำไมหน้าตาดูเศร้าๆจัง เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ เข้าไปถามดีกว่า แต่ว่าถ้าใส่ชุดนี้ ลูกหมูต้องทำตัวไม่ถูกแน่ๆเลย อ๋อ รู้แล้ว
คือว่า
คุณบีม ที่แท้คุณเป็นคนแบบนี้เองเหรอ ว่าคุณจะมีนิสัยไม่เห็นใจเพื่อนมนุษย์แบบนี้
คุณออมคะบีมแค่
แค่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้นะสิ
คุณน้ำฝนบีมขอโทษค่ะให้โอกาสบีมเถอะนะคะ
โอกาสเหรอ คงไม่มีให้สำหรับเธอหรอก ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ คนนิสัยแบบคุณมีไว้ก็จะทำให้ชีวิตเหมือนตกนรก อยู่ใกล้ก็อันตราย ไม่รู้ว่าจะแหวกกัดใครอีก เชิญออกไปได้แล้ว
แต่ว่า
คุณออมคะ ฝากแจ้งตำรวจทีค่ะ มีคนบุกรุก
ได้ค่ะคุณน้ำฝน
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะเดี๋ยวบีมออกไปเองค่ะ ปากพาสวยจริงเลยฉัน
นี่น้ำฝน เธอเป็นเจ้าของร้านนี้จริงๆเหรอเนี่ย
นั่นสิลูกเก่งมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกความจริง น้ำฝนกลัวลูกหมูเขาทำตัวไม่ถูกนะคะ ลายนี้เขาขี้เกรงใจ
แหมน้ำฝน เธอก็พูดเกินไป
ก็มันจริงนี่นา ใช่ไหมคะคุณแม่
จ้า
แม่
คุณออมคะ เดี๋ยวฉันฝากจัดห้องอาหาร VIP ให้หน่อยนะคะ ฉันจะต้อนรับเพื่อนที่นั่น
ได้เลยค่ะคุณน้ำฝน
อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะคะคุณแม่ นะลูกหมู
ได้จ้า
ได้อยู่แล้ว